ใครที่ใช้ตัว Gemini แบบฟรีอยู่ต้องฟังวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมีเคล็ดลับในการสมัครตัว Gemini ตัว Pro นะครับ ฟรี หนึ่ง ปีเลยนะครับ สามารถประหยัดเงินไปได้เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปีหนึ่งก็เกือบ แปดพัน กว่าบาทเลยละ เอาไว้ใช้ในมือถือ สามารถใช้คำสั่ง เอ ไอ ในการทำงานต่างๆได้ หรือว่าจะเจนรูปโดยใช้ Nano Banana ก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Thaimooc ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ตลอดชีวิต ถ้าใครเคยเรียนแล้วก็จะบอกว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่านอกจากฟรีแล้วก็ยังมีสาระดีๆอีกมากมาย เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งเลยละกันนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ยังไม่มี User ของ Thaimooc นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสมัครใช้งานก่อนโดยที่ไปที่หน้า Login ตัวนี้ กดเริ่มต้นการใช้งาน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กด Register บริเวณนี้นะครับ พอมาถึงหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ก็อ่านลองอ่านคร่าวๆดูแล้วกันนะครับ ถ้าแต่ยังไงก็กดตกลงได้เลยแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี มันจะเข้าสู่หน้าตัว คิว อาร์ Code ทุกท่านเนี่ยก็สามารถเปิดแอป Thai ไอ ดี ในมือถือนะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปได้เลย ถ้าหากใครไม่มีแอป Thai ไอ ดี นะครับ ก็ให้กดยืนยันตัวตนโดยวิธีอื่น ก็คือโดยการกรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็กดยืนยันตัวตนทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้อีเมลที่ต่อท้ายด้วยคำว่า thaimooc dot ac dot th ก็ให้ล็อกอิน Gmail นะครับ โดยใช้ตัวอีเมลของ Thaimooc นะครับ ต่อมาให้ไปที่เว็บไซต์ gemini dot google slash student มี s ด้วยนะครับ แล้วก็กดคำว่ารับข้อเสนอ ต่อมาก็ให้เลือกเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นให้เลือกประเทศนะครับ ว่าเป็นประเทศไทย ส่วนชื่อมหาลัยให้พิมพ์คำว่าโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ หลังจากนั้นกรอกอีเมลเป็นอีเมลของ Thaimooc ต่อมาจะเป็นการยืนยันให้กดลงชื่อเข้าใช้สถาบันการศึกษาของฉัน หลังจากนั้นป้อนอีเมล Thaimooc ลงไป โดยที่ไม่ต้องสนใจ แอทไซน์ ข้างหลัง หลังจากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ผ่านเว็บไซต์ของ Thaimooc อีกครั้ง ต่อมากดสมัครใช้งาน Google AI Pro หรืออีกวิธีหนึ่งจะมีอีเมลให้สมัครใน Inbox ของ Gmail ของคุณ และเมื่อกดปุ่มนี้ไปแล้ว ก็ให้สลับเป็นอีเมลส่วนตัวของคุณ หากไม่ได้ให้เปลี่ยนอีเมลเป็น Gmail อื่น เมื่อกดแล้วจะมีขั้นตอนให้กดชำระเงิน จะเป็นการชำระเมื่อผ่านเวลาไปแล้ว หนึ่ง ปี ในที่นี้แนะนำเป็นวิธีการใช้ตัว True Money Wallet หลังจากนั้นให้กดปุ่มไปที่ Gemini เพื่อเริ่มใช้งานได้เลย หากสมัครสำเร็จตัวรูปกรอบโปรไฟล์จะเป็นรูปสีรุ้ง เอาล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าหากฟังไม่ทันก็อาจจะกด pause แล้วค่อยทำตามทีละขั้นตอน หรือว่าเพื่อนๆคนใดสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ได้เลย จะทยอยตอบให้ครบทุกคน ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ